อรุณสวัสดิ์เต้าเต๋อจิง เผยแพร่วันที่ 4 พฤศจิกายน 2568 เมื่อคนเดินทางมาถึงทางตัน ก็เท่ากับเป็นจุดเริ่มต้นของการเกิดใหม่ ในโลกมนุษย์ มิใช่ทุกคนจะมีวาสนาได้ประสบกับสถานการณ์จนตรอก มีเพียงผู้ที่ยิ่งใหญ่เท่านั้น ที่จะได้รับการฝึกฝนขัดเกลาครั้งใหญ่ท่ามกลางความอับจน เมื่อทางตันมาถึง เราต้องรู้จักขอบคุณ และตระหนักรู้ว่า แม้นี่มิใช่สิ่งที่ฉันปรารถนา แต่ฉันก็สามารถแบกรับได้ บทเรียนที่สวรรค์มอบให้ ล้วนเป็นบทเรียนที่เจาะจงให้เฉพาะตัวเราอยู่แล้ว จุดประสงค์ก็เพื่อให้เราทำลายความคิดที่แข็งกระด้าง แล้วโอบรับชีวิตใหม่ด้วยวิถีใหม่ ฉะนั้น เมื่อน้ำมาถึงทางตัน จึงถูกบีบคั้นให้พุ่งทะยาน เมื่อคนมาถึงทางตัน ก็จะถูกกระตุ้นให้เกิดใหม่ ถ้าไม่แตกหักก็ไม่เกิดใหม่ ยิ่งพังยับเยิน ก็ยิ่งก่อร่างสร้างตัวใหม่ได้อย่างอลังการ โดยอาจารย์จ้าวเมี่ยวกว่อ 18 กันยายน 2568